ชอบไหม รักหรือเปล่า ขอเสียงกรี๊ดอีกทีมา เย้ งั้นขออนุญาตให้สาวๆได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการเพราะนี่คือแฟนมีตติ้งครั้งแรกของพวกเธอนะครับอ่ะเริ่มจากใครดีเชิญเลยฮะ
드디어 태국 첫 번째 팬미팅을 하게 되셨는데 우리 앞에 계신 팬분들께 인사 그리고 소개 부탁드릴게요.
นี่
네, 하나, 둘, 셋. 네, สวัสดีค่ะ 초롱카. สวัสดีค่ะ น้องค่ะ สวัสดีค่ะ 은지카. สวัสดีค่ะ 보미카. สวัสดีค่ะ 남주카. สวัสดีค่ะ 하영카.
น่ารักมากๆนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าวัน